วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอเปือยน้อย ได้จัดกิจกรรม วันรณรงค์การใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในนาข้าว ณ บ้านสวนพอใจของนางสมสมัยทันบาล หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเปือยน้อย อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายปิยพงษ์คลังทอง นายอำเภอเปือยน้อย เป็นประธานในพิธีเปิด มีเกษตรกรเข้าร่วม สามสิบ ราย โดยการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะโรคไหม้ในข้าว ซึ่งพบการระบาดทำความเสียหายให้กับนาข้าวเป็นประจำทุกปี ในทุกระยะการเจริญเติบโตของข้าว รวมถึงแนวทางการป้องกัน กำจัด โดยการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อควบคุมการเกิดโรค และเฝ้าระวังการระบาดของโรคไหม้ในนาข้าว ซึ่งเชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อจุลินทรีย์ปฏิปักษ์ต่อเชื้อราสาเหตุของโรคพืชหลายชนิด นำมาใช้ในนาข้าวเพื่อป้องกันและลดการเกิดโรคข้าวที่สำคัญ นอกจากนี้เชื้อราไตรโคเดอร์มายังช่วยกระตุ้นให้ข้าวเกิดความต้านทานต่อโรค มีระบบรากที่แข็งแรง เมล็ดข้าวสมบูรณ์ และผลผลิตเพิ่มขึ้น การผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา มีอุปกรณ์และขั้นตอนดังนี้ หัวเชื้อราไตรโคเดอร์มาแบบผง ข้าวสาร หม้อหุงข้าวไฟฟ้า น้ำสะอาด เข็มหมุด ถุงพลาสติกทนร้อน ขนาด แปดคูณสิบสอง นิ้ว ยางวง และแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการฆ่าเชื้อทำความสะอาด สำหรับวิธีการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา ขั้นตอนแรกหุงข้าว โดยใช้ข้าวสารสองส่วน และน้ำหนึ่งส่วน เมื่อสวิตช์หม้อข้าวดีด ใช้ไม้พายคนข้าวให้ความร้อนกระจายให้ทั่ว ปิดฝาไว้แล้วถอดปลั๊ก จะได้ข้าวกึ่งสุกกึ่งดิบ ข้างนอกเมล็ดปลิ ข้างในเป็นไตสีขาว ซุยข้าวให้เมล็ดร่วน ต่อไปตักข้าวใส่ถุงขณะยังร้อน ถุงละ สองร้อยห้าสิบ กรัม พับปากถุงลงด้านล่าง วางทิ้งไว้ให้ข้าวอุ่น จากนั้นใส่หัวเชื้อแบบผงใช้ สี่ถึงหก เหยาะ ขั้นตอนต่อมา รัดยางตรงปากถุงให้แน่น โดยมีพื้นที่ว่างในถุงมากกว่าพื้นที่ใส่ข้าว แล้วเขย่าให้หัวเชื้อกระจายทั่วถุง ต่อไปเจาะรูใต้ยางที่มัดถุง โดยใช้เข็มสะอาด แทง ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง ขั้นตอนสุดท้าย วางถุงข้าวในลักษณะแบนราบ ให้ข้าวแผ่กระจายทั่วถุง และไม่วางถุงข้าวทับซ้อนกัน และวางในบริเวณที่มีแสงสว่าง อากาศถ่ายเท ไม่มีมด และสัตว์อื่นๆ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เชื้อจะเจริญเต็มถุง และพร้อมนำไปใช้งาน ภายในงานมีกิจกรรมการสาธิตการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในนาข้าว โดยท่านนายอำเภอเปือยน้อย และหัวหน้าส่วนราชการ โดยผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มามา หนึ่ง กิโลกรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นเพื่อป้องกันโรคที่เกิดกับข้าว โดยเฉพาะในระยะที่สภาพแวดล้อมเหมาะสมต่อการเกิดโรค โดยฉีดพ่นที่ต้นข้าวอย่างน้อย สาม ครั้งดังนี้ ระยะข้าวแตกกอ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน ระยะข้าวตั้งท้อง หกสิบ วัน และระยะข้าวออกรวง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วัน ข้อควรระวังในการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา ข้อแรก ไม่ควรใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มามาผสม หรือใช้ร่วมกับสารเคมีกำจัดเชื้อรา หากจำเป็นต้องใช้ สามารถใช้พ่นสลับกันได้ โดยทิ้งระยะเวลาห่าง เจ็ดถึงสิบ วัน ข้อที่สอง ควรใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในช่วงเวลาแสงแดดอ่อนตอนเย็น และควรใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาอย่างต่อเนื่อง หรือทุกครั้งที่ปลูกพืช เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรที่มาร่วมงาน ได้แก่ เชื้อราไตรโคเดอร์มาสดพร้อมใช้ หนึ่งร้อย ถุง แผ่นพับการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในนาข้าว ห้าสิบ แผ่น และแผ่นพับการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา ห้าสิบ แผ่น